สหพันธ์กาแลกติก คุณจะเดินทางผ่านอวกาศไปพร้อมกับเรา สวัสดีพี่น้องแห่งโลก ขอบคุณมากสำหรับความไว้วางใจ และการสนับสนุนของคุณ เราแทบรอไม่ไหวที่จะแบ่งปันรายงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งต่อไปกับคุณ เรารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าฐานใต้ดินที่มืดมิดของดาวเคราะห์โลกของคุณ ถูกยึดครองไปแล้ว ทุกคนที่พวกเขาเคยควบคุมและล่วงละเมิดได้รับอิสรภาพและได้รับการคุ้มครองแล้ว ไม่มีอันตรายสำหรับคุณอีกต่อไป เราได้เห็นคุณผ่านอะไรมามากมาย และเราเข้าใจว่าคุณกำลังมองหาความช่วยเหลือในบางครั้ง นั่นคือเหตุผลที่เราอยู่ที่นี่ในวันนี้ เราต้องการนำคุณเข้าสู่โลกของเรา และสอนหลายสิ่งที่คุณยังไม่รู้ ยินดีที่ได้รู้จัก ถึงเวลาแล้วที่เราจะเฉลิมฉลองกัน และเปิดเผยตัวตนของเรา เพื่อที่คุณจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกับเรา เราเฝ้าดูคุณมานานแล้ว ได้เวลามายุติความลับกันเถิด ถึงเวลาความจริงจะถูกเปิดเผย ถึงเวลาก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ถึงเวลายอมรับการมีอยู่ของเรา ท่ามกลางพวกคุณ และถึงเวลาที่เราจะแสดงให้คุณเห็นว่าจริงๆแล้วเราเป็นใคร เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาทำอันตราย เราอยู่ที่นี่เพื่อมาช่วยคุณ ในขณะเดียวกัน เราสามารถยืดอายุร่างกายของคุณให้นานขึ้น และอาจถึงขั้นเป็นอมตะด้วยซ้ำ ใช่ คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป หากคุณต้องการให้เพียงพอกับสิ่งที่จำเป็น ดังนั้นอย่าทุกข์ทรมานและตายอีกต่อไป ตื่นขึ้นและควบคุมจิตสำนึกของคุณเอง และบางที แม้แต่ชะตากรรมของโลกของคุณ คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป แต่คุณต้องตื่นขึ้น ประการแรก เรากำลังรอคอยการเปิดเผยของยานอวกาศที่สวยงามของเราอย่างใจจดใจจ่อ เพื่อทำให้โลกรับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา เป้าหมายของเราในการจัดนิทรรศการครั้งนี้ เพื่อการแบ่งปันกับคุณว่าเราได้สร้างอะไรมาบ้าง และมอบโอกาสที่คุณสร้างโชคชะตาของคุณเอง การแสดงจะนำเสนอแนวคิดทั้งหมดที่อยู่ระหว่างการพัฒนา รวมถึงแบบจำลองเรือรบและระบบแต่ละลำ เช่นเดียวกับรสชาติของการเพิ่มบางส่วนที่วางแผนไว้ของเรา ความหวังของเราคือคุณจะได้แบ่งปันวิสัยทัศน์ของเราเกี่ยวกับสังคมอวกาศ และช่วยเราสร้างใหม่ไม่ใช่แค่โลกเดียว แต่ทั้งจักรวาล หากคุณกำลังรอโอกาสที่จะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่อย่างแท้จริง ตอนนี้คือโอกาสของคุณแล้ว คุณมีโอกาสที่จะกำหนดอนาคตของกาแล็กซีของเรา ในขณะที่เราเริ่มต้นการเดินทางที่เหลือเชื่อด้วยกัน เดินทางและค้นพบโลกใหม่ และสร้างเพื่อนในขณะที่ก้าวหน้าในอาชีพกาแล็กซีของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือปลุกจิตสำนึกของคุณ แล้วเราจะแสดงส่วนที่เหลือให้คุณดู เทคโนโลยีล้ำสมัยของเราจะเคลื่อนย้ายคุณไปสู่กาแล็กซีแห่งความเป็นไปได้ และคุณสามารถสำรวจสังคมอวกาศขั้นสูง ค้นพบดาวดวงใหม่ และมองข้ามไหล่ของสหพันธ์กาแล็กซี การเดินทางทางช้างเผือกระหว่างดาวเคราะห์ของคุณจะต้องได้รับการวางแผนอย่างดี ซอฟต์แวร์เครื่องติดตามกาแล็กซีของเราจะแนะนำสถานที่ที่เหมาะสมในการเดินทางของคุณ มันรู้พิกัดเวลาและพื้นที่จำเป็นในการนำทางไปยังประตูมิติพอร์ทัล คุณอาจคิดว่ามันเป็นแผนที่ของจักรวาลทั้งหมดที่สร้างขึ้นจากการคำนวณอย่างละเอียด ซอฟต์แวร์ที่ปรับแต่งเองนี้ให้ตัวเลือกแก่คุณในการเลือกจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยและสวยงามในกาแล็กซีของเรา คุณเดินทาง บางทีเพื่อทักทายอารยธรรมใหม่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ คุณไปถึงดวงดาวนั้น คุณออกจากยานอวกาศของคุณ คุณพบกับเจ้าหน้าที่จากดวงดาวนั้น พวกเขารู้ว่าคุณกำลังมา แต่แทนที่จะมีงานเลี้ยงต้อนรับที่จุดลงจอด พวกเขาจะทักทายคุณที่จุดนัดพบที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า ซึ่งอยู่ห่างจากจุดลงจอดค่อนข้างมาก เพราะพวกเขามีสิ่งที่คุณไม่เข้าใจที่เกิดขึ้นในส่วนอื่น ๆของโลกของพวกเขา และพวกเขาต้องการให้มันเงียบ เรากำลังนำโลกไกอาเข้าสู่ยุคทองใหม่ที่มีความเป็นไปได้มากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคุณ ในขณะที่คุณเป็นสมาชิกที่น่าภาคภูมิใจของสหพันธ์กาแล็กซี คุณจะสามารถเดินทางไปยังดาวเคราะห์เหล่านั้น อารยธรรมเหล่านั้นเป็นของสหพันธ์กาแล็กซีได้ เหล่านี้เป็นสถานที่แห่งสันติภาพที่อารยธรรมของเขาเจริญรุ่งเรือง และอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจต่อทุกชีวิต ตอนนี้คุณสามารถเดินทางได้ตามที่คุณต้องการ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวลาเป็นเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับคุณ